ถูกใจวัยรุ่นฟันน้ำนมเป็นอย่างมากเลยนะคะ เมื่อวงสุดฮอตอย่าง Paper Planes นะคะ ที่มีคุณฮายธันวา นักร้องนำและคุณเซน นครินทร์มือเบส ประเดิมพรีเซนเตอร์คู่ตัวแรกเลย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะ เพราะว่างานนี้เป็นสิ่งใหม่ที่ยังไม่เคยได้ลองทำอีกทั้งยังบอกว่าแท่งไฟของวงเนี่ยคืออะไรรู้ไหมพี่โตน
คืออะไรครับ
ขวดนมค่ะ <laughs> ด้านเรื่องงานนะคะก็ยังคงเล่นตอนกลางคืนอยู่นะ
<laughs> น่ารัก
แต่ว่าเขาบอกว่าลดงานเบื้องหลังลงแล้ว เพราะว่ามันมีงานช่วงกลางวันเนี่ยแทรกเข้ามา พร้อมทั้งเผยเรื่องอัลบั้มใหม่นะคะ ว่ายังคงเป็นแนวเดิม จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เป็นที่นิยม แล้วก็อาจจะมีการสอนวิธีการวากที่ถูกต้องมากขึ้น พร้อมทั้งยังแซวน้องๆว่ากลัวเส้นเสียงจะอักเสบกันซะก่อนค่ะ
เริ่มรู้สึกว่าชินกับเด็กๆแล้วเรา คือกลายเป็นว่าตอนเนี้ยทุกที่อ่ะที่ผมไปอ่ะข้างนอกอ่ะรู้สึกเหมือนบ้าน เพราะว่าเราออกไปข้างนอกเราไปเจอผู้ใหญ่ เราไม่ใช่คนแปลกหน้ากันอีกต่อไปแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคุณลุงของเราเป็นคุณป้าของเรา เราไปเจอน้องเนี้ยก็เหมือนเป็นหลานเป็นลูกเราอะไรเงี้ยคือมันเหมือนมันเรามีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
รู้สึกกดดันไหมที่เราต้องเป็นต้นแบบของเยาวชนของชาติแล้วอะ
ตอนแรกๆมีคิดบ้างว่ามันจะกดดันไหมแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ค่อย เพราะว่า มันไม่ยากเกินไปมันเหมือนเราอย่างที่บอกอ่ะมันเหมือนถ้าเรามีน้องคนหนึ่งอ่ะมันก็แค่ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเองอะไรเงี้ยไม่ได้ยาก
ผู้ปกครองเรียกร้องอยากให้ทำเพลงเจ้าคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดคูณ
จริงๆมีคิดไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะปรึกษาพี่ๆที่ค่ายว่าเราจะปล่อยมาออกมาในรูปแบบไหนคืออยากให้มองว่าอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติจะต้องมีเพลงสุดคูลเนี่ยอยากให้มองว่ามันเป็นเพลงพิเศษเพื่อทำมาให้ น้องๆผู้ปกครองเพราะว่าเราอย่างที่บอกเราเหมือนเป็นมากกว่าคนทำเพลงไปแล้วเราเหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้ว
มีวากไหมคะเด็กรอฟังท่อนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าควรจะมีวากแต่ว่าณต่อไปผมว่าเราอาจจะต้องมา เขาเรียกว่าอะไรอะสาธิตการวากที่ถูกต้องให้มากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะเส้นเสียงอักเสบกันก่อน
แพนิคของเรานะตอนนี้อาการมันขนาดไหนอะ
ครับผม เรียกว่าดีขึ้นมากๆเลยครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นคือในช่วงเนี้ย ไม่ว่าจะทั้งตัวผมเองแล้วก็ทั้งบรรยากาศรอบข้างของสังคมอ่ะ มันสดใสมากๆนะ จากวันเด็กที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้สุขภาพจิตของผมดีขึ้นแล้วก็ น่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าผมจะเริ่มหยุดยาแล้วใช่ก็ถือ
ก็คือน้องๆก็คือมีส่วนช่วย
ผมคิดว่ามีส่วนมากๆเพราะว่า
มีอยู่แล้วล่ะ
ผมคุยกับเซนตลอดว่า มันคือช่วงที่ มันทำให้เราอบอุ่นมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราเป็นคนที่ ยิ้มมากขึ้นพยายามจะมองนอกสิ่งอื่นนอกจากตัวเรื่องของตัวเองแล้วคืออาจจะทำไม่ได้ทุกเรื่อง แต่พยายามที่จะคืนอะไรกลับไปบ้างแล้วผมเลยรู้สึกว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เราจะเริ่มหยุดยา
อันนี้คือทานมาได้
ก็ถ้าเกิดครบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทำ
ครบรอบของมันอะจะอยู่ที่ประมาณ6เดือน ก็จะครบ6เดือน ในเดือนหน้า
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ